เมืองทองเฮสนั่นคว้า top four บุรีรัมย์ฉลองแชมป์ไม่สุดบุกไปแพ้สุพรรณส่งท้าย ส่วนสมุทรปราการไร้ปาฏิหาริย์ตกชั้นไปไทยลีก สอง อะไรคือเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้รีโวไทยลีกต้องห้ำหั่นกันจนนัดสุดท้าย PALM Kullaya จะสรุปให้ฟัง ทั้งเหตุการณ์สำคัญของฤดูกาลนี้ และสิ่งที่น่าจับตามองของฤดูกาลหน้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดถีบตัวเองขึ้นมาลุ้นแชมป์แบบเดียวๆ โดยไม่มีทรูแบงคอกมาเป็นหนามขวางทาง เพราะปลดอเล็กซานเดรกามาและเอามาซาทดะอิชิอิ อดีตเฮดโค้ชของสมุทรปราการเข้ามาคุมทีม กุนซือชาวญี่ปุ่นประเดิมพาทีมเก็บชัยชนะในลีก ห้า นัดรวด ทำแต้มทิ้งห่างทรูแบงคอก แปด แต้มก่อนจะยึดจ่าฝูงและยึดแชมป์มาได้ตามเป้า แม้ว่าเกมนัดสุดท้ายจะบุกไปแพ้สุพรรณบุรีทีมที่ตกชั้นไปแล้ว แต่ถ้วยแชมป์ก็อยู่ในมือ และยังเหลือแชมป์ เอฟ เอ คัพให้ได้ลุ้นอีก อิชิอิไม่ได้มาแค่สร้างจุดเปลี่ยนเพื่อเป็นแชมป์เท่านั้น แต่เขายังใช้งานกองหน้าไทยอย่างสุภชัยใจเด็ดได้อย่างดี และเกือบจะทำให้สุภชัยกลายเป็นดาวซันโวคนไทยในรอบ สิบ ปีต่อจากธีรศิลป์แดงดา แต่ก็น่าเสียดายที่สุภชัยมีอาการบาดเจ็บปิดเทอมไปซะก่อนหลังจากบุรีรัมย์ปิดจ็อบแล้วเมืองทองยูไนเต็ดก็เช็คบิลจบที่ สี่ ได้เฮตามคาด ด้วยการเปิดบ้านชนะพีทีประจวบ สอง ประตูต่อหนึ่ง ภาพแฟนบอลลงไปเฮฉลองกับนักเตะและสตาฟโค้ชในสนาม แทบทำให้ลืมภาพช่วงเวลามรสุมของเมืองทอง ที่เหลือผู้เล่นชุดใหญ่ไม่ถึง เจ็ด คน จนต้องดันเด็กจากอะคาเดมี่ขึ้นมาเป็นหนึ่งในแข้งหลักก็ต้องยอมรับว่าการเสริมทัพอย่างตรงจุดในเลกที่สอง โดยเฉพาะการได้เฮนรี่อานิเยเข้ามา และศูนย์หน้าจากเอสโตเนียก็ยิงไปถึง แปด ประตูจากการลงเล่นเพียง สิบสาม นัดในฤดูกาลนี้ และสมุทรปราการซิตี้ที่ตกชั้นเพราะแรงกระแทกที่เกิดขึ้นในเลกที่สอง ทั้งการเสียเจริญศักดิ์วงกร การปล่อยแข้งหลักทั้งพีรดลฉ่ำรัศมี ธีรพลเยาะเย้ยและบาลอสทาเดลี่ สควอตทีมของสมุทรปราการก็ถูกหั่นให้เล็กลงกลางคัน ขุมกำลังดาวรุ่งที่อายุราวๆไม่เกิน ยี่สิบ ปีต้นๆ ก็ยังประสบการณ์น้อยเกินกว่าจะช่วยทีมทำภารกิจใหญ่ในเวลาเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลสุดท้ายทัพเขี้ยวสมุทรตกชั้นแต่ก็ยืนยันว่าจะไปต่อเพื่อกลับขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งให้ได้อีกครั้ง แน่นอนทุกฤดูกาลย่อมมีทีมที่ทั้งสมหวังและเสียใจตามวัฏจักรของฟุตบอล แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกทีมเปี่ยมไปด้วยพลังอันแข็งแกร่ง ส่วนหนึ่งมาจากแรงขับเคลื่อนจากการสนับสนุนของโตโยต้าที่ยังอยู่เคียงข้างฟุตบอลไทยแม้ในวันที่ต้องเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ฤดูกาลหน้ารีโวไทยลีกมีหลายสิ่งที่น่าจับตา ไม่ว่าจะเป็นการไปบอลถ้วยเอเชียในวันที่ทุกทีมบนหัวตาราง ทั้ง บี จี ปทุม ทรูแบงคอก และเมืองทอง ยกระดับขึ้นมาได้อย่างสูสี หรือทีมน้องใหม่ที่การันตีเลื่อนชั้นแล้ว ทั้งลำพูนวอริเออร์และสุโขทัย รวมถึงน้องใหม่ฤดูกาลก่อนที่กลายเป็นพี่ใหญ่ในฤดูกาลนี้ อย่างหนองบัวพิชยะ ที่พ่วงมาด้วยดาวซันโวของลีกอย่างแฮมิลตันซัวเรส ก็น่าติดตามไม่แพ้กัน